สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญพยัคฆ์บารมี168หลวงพ่อทองสุทัศสีโลนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้ามีทั้งหมด2บล็อกด้านหลังมี1บล็อกนะครับบล็อกหน้าก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์นะครับนี่ก็เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับงานลงยาราชาวดีนะครับงานลงยาราชาวดีก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คุยพื้นด้วยนะครับรูปทรงของเหรียญก็จะเป็นรูปทรงของเหรียญเสมานั่นเองนะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับสลับพิมพ์เสมานะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งเนื้อนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นั่นเองนะครับมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับด้านหน้าพิมพ์ครึ่งองค์ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับก็มีการลงยาแล้วก็คุยพื้นนะครับลงยาราชาวดีเหมือนกันนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับสลับพิมพ์เต็มองค์นะครับงานลงยาสวยงามเลยนะครับรูปทรงของเหรียญก็จะเป็นพิมพ์เสมาพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับมีข้อแตกต่างกันก็แค่นะครับพิมพ์เต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์นะครับสลับเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนบล็อกหลังมีแค่1บล็อกนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับสวยงามเลยนะครับงานลงยาคุยพื้นนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับสลับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับสวยงามเลยนะครับงานลงยาก็สังเกตดูนะครับงานลงยาก็สวยเลยแล้วก็รูปองค์หลวงพ่อก็สวยนะครับงานแกะบล็อกก็สวยเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับสวยงามเลยลงยาเขียวเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้มีทั้งหมด2พิมพ์นะครับบล็อกหลังมี1บล็อกนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญพยัคฆ์บารมี168นะครับสวยงามเลยนะครับงานไม่ลงยาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับสลับด้านหลังของเหรียญพยัคฆ์บารมี168นะครับงานลงยาก็จะลงยาแบบนี้เลยนะครับสลับด้านหลังของเหรียญนะครับสวยงามมากเลยนะครับการแกะบล็อกนะครับนี่นะครับก็จะเป็นรูปตัวอย่างของบล็อกนะครับเหรียญรุ่นนี้มีทั้งหมด2บล็อกนะครับสลับบล็อกหน้าบล็อกหลังก็มีแค่บล็อกเดียวเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยเฮียทีพแสนพุทธคุณนะครับถ้าใครสนใจอยากจับจองเหรียญรุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปใน Facebook พิมพ์เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับสำหรับผู้สร้างเฮียทีพแสนพุทธคุณนะครับนี่นะครับก็จะเป็นรายการลุ้นโชคของเหรียญรุ่นพยัคฆ์บารมี168นะครับราคาลุ้นละ220 บาทหรือว่าลังละ 22,000 บาทนั่นเองนะครับรายการแถมก็จะอยู่ในนี้แล้วก็รายการลุ้นโชคทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ